ฉันชื่อปันปัน เป็นนักศึกษาปีหนึ่งของคณะกายภาพบำบัด วันนี้ฉันกับเพื่อนๆ มีทำโครงงานกลุ่มกัน แต่เอ๊ะเพื่อนๆไปไหนกันหมดเนี่ย อ่ะ อยู่นั่นไง เจอแล้ว
เอ๊ะเรามาแล้วมาแล้ว
ว่าไงว่าไง โครงงานเราไปถึงไหนกันแล้ว
โหยังไม่คืบหน้าเท่าไหร่เลยอ่ะยังไม่รู้ว่าจะเลือกทำโครงงานแนวไหนดีเลยถ้าดูจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็งานวิจัยของพี่อะนะก็ยังไม่เจออันไหนที่ถูกใจเลยอ่ะ
งั้นวันนี้เราก็มาช่วยกันคิดแล้วกันเนาะ
เอ๊ะเราจะมีกิจกรรมอะไรนะที่จะประยุกต์เข้ากับกายภาพได้อะคนก็คงไม่ค่อยมีเวลามากายภาพกันหรอกแค่เดินยังขี้เกียจเลย
การเดิน การเดินไง การเดินก็เป็นการทำกายภาพอย่างหนึ่งไม่ใช่หรอ
นี่ที่มอเราอ่ะก็เพิ่งจะมีกิจกรรมวิ่งเดินปั่นไปนี่นะเราเอามาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับกายภาพบำบัดก็ได้นี่เพราะมันง่ายไม่เสียเวลามากด้วย
เออใช่ใช่แถมการวิ่งเดินปั่นน่ะยังทำได้ทุกเพศทุกวัยด้วยนะ งั้นเรามาช่วยรณรงค์ให้คนหันมาทำกายภาพโดยการวิ่งเดินปั่นอย่างถูกวิธีกันเถอะ
การเดิน ถือเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดวิธีหนึ่ง ที่ทำให้ร่างกายของเรากระฉับกระเฉง ก่อนที่เราจะเริ่มเดิน เราควรเลือกสถานที่ให้เหมาะสม รวมทั้งเสื้อผ้าและรองเท้าของเรา โดยเราควรเลือกเสื้อผ้าที่ใส่แล้วรู้สึกแห้งและสบายตัว ส่วนรองเท้าก็ควรเลือกที่มีพื้นหนา และยืดหยุ่นได้ การเดินอย่างถูกวิธี 1. ก่อนเริ่มเดิน เราควรอบอุ่นร่างกายโดยการยืดกล้ามเนื้อ 2. ก้าวแรกของการเดิน ควรเดินลงส้นเท้าก่อน การวิ่ง หลักการวิ่งเพื่อสุขภาพ 1. ไม่ควรวิ่งลงปลายเท้า เพราะจะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณหน้าแข้งและบริเวณน่องอักเสบ 2. ควรวิ่งยาวๆ เพราะจะทำให้เกิดการสะสมไกลโคเจน และจะทำให้เราสามารถวิ่งได้ไกลกว่าเดิม 3. วิ่งเร็วอย่างน้อยอาทิตย์ละครั้ง เพื่อให้เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจขยายใหญ่ และเป็นการป้องกันโรคหัวใจ การขี่จักรยาน ก่อนเริ่มขี่จักรยาน สิ่งแรกที่ควรทำทุกครั้งคือการตรวจลมยางและการตรวจเบรก และควรปรับเบาะจักรยานให้เหมาะสมกับความสูงของผู้ขี่ ขณะที่ขี่จักรยาน ควรใช้เท้าปั่นในจังหวะที่เหมาะสม ซึ่งจะช่วยให้เราปั่นได้สนุก และไม่ปวดขา
การทำการกายภาพบำบัดไม่จำเป็นจะต้องทำเฉพาะผู้ป่วยเท่านั้น คนปกติอย่างเราเราก็สามารถทำการกายภาพได้ เพื่อเป็นการฟื้นฟูร่างกายส่วนที่ใช้งานมามาก ซึ่งวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ การวิ่ง การเดิน และการปั่นจักรยาน ยิ่งถ้าเราทุกคนทำได้อย่างถูกวิธีแล้ว ก็จะทำให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนทีเดียว